แล้วทีนี้ เอาไงกับหนูดีล่ะทีเนี้ย แล้วหนูมาอยู่อะไรตรงนี้ โอ้ย ไปอยู่ที่ดีๆหน่อยนะ ตายแล้วเอาไงกู เอาไงดีทีนี้ โอ้ย หนูทำไมไม่อยู่ที่ของหนูแล้ว ทำไงต้องหาที่อยู่ให้ก่อนแล้วกัน แข็งแรงแข็งแรงแล้วก็ไปอยู่ที่ที่ดีนะลูกนะ เจมส์ เจมส์ เฮ้ย โอ้โหเจอแมวกูว่าไม่น่ารอด ไอริดมึงห้ามกินน้องเขานะ น้องเขาหลงจากแม่เขา มึงเฝ้าคลังอย่างเดียวนะเข้าใจไหม ใจไหมลิด ห้ามกินน้องเขานะ ให้รักกันรู้ไหมช่วยกันดูแลกันด้วย เดี๋ยวน้องเขาแข็งแรงเดี๋ยวเขาหาที่อยู่ใหม่เองแหละ เข้าใจไหมลิด เออให้มันรู้เรื่องนะเจมส์ เจมส์ เฝ้าคลังอย่างเดียว ห้ามรังแกน้อง ไอ้เกม เอาไงกับมันดีเนี่ย
ตัวอะไร
มึงก็ดูสิถามเลยตัวอะไรตะกรวดมั้ง
เอา ไม่เอาลูกมือไงทุกคน
อยู่ตรงกระเช้าอ่ะอยู่ตรงรถอ่ะ ทำไงอ่ะทีเนี้ย
เดี๋ยวครับโดน
เดี๋ยวก็โดน
โดนแมว
แล้วกูว่าโดนไอริดแน่เลยเนี่ย
เอา
แล้วทำไงให้รอดอ่ะ สงสาร เอาไงดีวะ โอ้ย น่าสงสารเนี่ย ไปเดี๋ยวเลี้ยงท่อมหาวิธีให้ มันรอดแล้วกันเอาไป
โอ้ยผมก็ไม่รู้ว่าทำไง
แล้ว
ไปวางไว้ตรงนั้นเดี๋ยวแม่ก็มาเอา
แม่มาอะไรอยู่ใกล้ล้อกระเช้า
เดี๋ยวแม่ก็มาเอามั้ง
ใช่เหรอ
มันอยู่ข้างบนร่วงมาเปล่า
ไม่รู้เอาไงเนี่ย
ไม่เอาทิ้งไป
เฮ้ยทิ้งเลยเหรอ
นี่ฮะให้รีบกินเนื้อห่าน
สงสาร ไงวะเนี่ย ไงต่อวะ เอาไว้ที่เดิมเหรอมันจะรอดเหรอ
หล่นมาจากข้างบนเปล่ามีรังว่าตรงนั้นอะ
เหรอมีรังเหรอวะไหนไปดูสิ ถ้ามีรังก็เอาไว้ใกล้ๆใช่ไหม อ๋อ เดี๋ยว มีรังไหมเนี่ย ดูสิ มีรังตรงไหน มีรังไหม รังอยู่ไหน โอ้มีรังอยู่ตรงนี้ โอ้ รังอยู่ตรงนี้เอง หล่นมาจากรังนี่เอง เอาไว้ตรงไหนดีอะ ไว้ตรงไหนดี ไว้ตรงไหนดีนะ รังมาจากตรงนี้ แม่หนูจะมาหาหนูเจอไหมเนี่ย เอาไงดีวะ search Google ก่อน search Google นก
แต่สกรีนมันทำเฟซไม่ได้เลยมันขาเก็บ
ทำไงทีเนี้ย
ให้ดิ
ให้ลีดกิน สงสารมัน น่าจะตกมาจากรังเนี่ยตรงนี้มีรัง
เนาะ
เจมส์
นกเขาเอาเลี้ยงเลย
เลี้ยงยังไงอ่ะกูเลี้ยงไม่เป็น
เอาหากล้องหาอะไรอ่ะ
เหรอ
เลี้ยงเพื่อมันเชื่อง
เผื่อมันเชื่องเหรอ
เชียวแล้วทำไงอะเธอ
ก็ไม่รู้ไง
เอากระเช้าขึ้นไปส่งเลย
เหรอ
ใส่กระเช้ามาเลย บอกตะเก่งพาไปส่งมันหน่อย เอาตะเก่งไปส่งเลย นกเขากันนะนกเขา
นกเขา
เอาไปคืนเขาดิ นกเขาอะ
นกเขา
ให้นกเขา
ต้องขึ้นกระเช้าเหรอ
เอาไปส่งรังเลย
โอ้ย ลำบากอีก รอตรงนี้นะลูกนะเดี๋ยวพาไปส่งที่รังนะ รอก่อนรอก่อนอย่าเพิ่งโดดล่ะ รังอยู่ตรงนู้นแน่แน่แน่เลย เนี่ย เอาลูกมาส่งอ่ะ เนี่ย เอาลูกมาส่ง แม่ลูกกันใช่ไหมเนี่ย สูบหน่อยดิ เอาลูกมาส่ง ไม่ได้มาทำร้าย เนี่ย ลูกเธอใช่ไหมเนี่ย เนี่ยลูกเธอใช่ไหม เอาลูกมาส่งนะ เอา มารับเอาสิ แล้ว ก็น่าจะใช่นะมีอยู่รังเดียว อุ้ยรังนู้นก็มีแล้วลูกใครวะทีเนี้ย โอ้มี3รัง ตายแล้วลูกเธอหรือเปล่า หน้าเหมือนเธอเลยนะ อ้าวไม่ตอบ หญิงนะเราเนี่ยถามไม่ตอบเนี่ย เอาไงอ่ะ เดี๋ยววางก่อน อ๋อกกไข่อยู่ เอาไงวะกู แล้ว โอ้ย รังของรังไหนเนาะทีนี้ไอ้นั่นก็ใช่ นี่ก็อีกรังหนึ่ง เอานนก็อีกรังหนึ่งสามรัง ของรังใครอะ เจอตรงนี้ มันเบี่ยงมาทางนี้ก็น่าจะรังนี้แหละมั้ง หรือเปล่าวะ ใช่ลูกเธอไหมอะ เอาลูกมาส่งนะ ไม่ต้องห่วงไม่ได้ทำร้าย ใจเย็นๆนะใจเย็นๆนะ น่าจะเป็นลูกเธอแหละ จริงไหม เอารอแป๊บหนึ่งนะ กำลังยืดไปหา ไม่ต้องกลัวนะ เอาลูกมาคืนให้ เนี่ยเอาลูกมาคืนให้นะ อยู่ตรงนี้นะ ไม่ต้องตกใจ เรามาเป็นมิตรโอเคเอาหนีซะงั้น ไปไหนซะแล้ว เอา หนูอยู่ตรงนี้แล้วกันนะลูกนะ ใช่แม่ลูกกันปะวะ ไม่รู้แหละอยู่ใกล้กันเอาอยู่ใกล้ๆรังแล้วกัน อยู่ใกล้ๆรังนะ คืนให้แล้ว โอเคนะ ก็ ลูกใครก็ไม่รู้ฝากเลี้ยงด้วยแล้วกันน่าจะเป็นนกเขาเหมือนกันอะ โอเคกลับแล้ว ได้เวลากลับบ้าน กลับสักที เสร็จสิ้นภารกิจ โอ้ย ทำไมต้องมาเป็นกูที่เจอวะเนี่ย เกลียดตัวเองมากเลย เกลียดที่ต้องเป็นคนที่สงสารใจอ่อนเนี่ย มันน่าหงุดหงิด ทำไมเราไม่เป็นคนใจแข็ง ก็แค่นกตัวหนึ่ง เดินเห็นก็เฉยๆมั่ง เดินหนีไปเลยไม่ได้หรือไงเนาะ คราวหลังต้องหัดฝึกความใจแข็งมั่งละ จิตใจดีเกินก็งานเข้าเดือดร้อนตัวเองอีก นะ โอเคกลับบ้านแล้วกู โอ้ย